การอนุมัติใบเสนอราคา สังเกตแถบด้านซ้ายมือจะมีเมนูเสนอราคา เราทำการคลิกที่เมนูเสนอราคาค่ะ จากนั้นระบบจะแสดงหน้ายืนยันใบเสนอราคา หากเป็นใบเสนอราคาของวันก่อนหน้า เราสามารถใช้ช่องค้นหาเพื่อค้นหาใบเสนอราคาได้ค่ะ ส่วนกรณีนี้เราสาธิตเป็นใบเสนอราคาภายในวันค่ะ ด้านขวามือจะมีปุ่มสีฟ้าอยู่ เราทำการคลิกปุ่มสีฟ้าเพื่ออนุมัติใบเสนอราคาค่ะ จากนั้นกดคำว่าอนุมัติ ระบบจะแสดงหน้ายืนยันใบเสนอราคา สมมุติลูกค้าเลือกของเออร์โกรประกันภัย ในส่วนนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเสริมบริการอื่นๆได้ เช่นฝากต่อภาษี ช่องประกันจะมีปุ่มชำระเต็ม เราทำการคลิกปุ่มชำระเต็มค่ะ ในส่วนนี้นะคะ จะขอข้อมูลผู้ติดต่อกรณีฉุกเฉินเพิ่มเติม กรณีผู้ติดต่อฉุกเฉินนะคะ จะเอาไว้ติดตามเวลาติดต่อลูกค้าเบอร์โทรหลักไม่ได้ค่ะ หากเป็นประกันผ่อนนะคะ จะบังคับให้กรอกข้อมูลผู้ติดต่อกรณีฉุกเฉิน เราทำการกรอกข้อมูลผู้ติดต่อฉุกเฉินได้เลยค่ะ เสร็จแล้วคลิกปุ่มปิดด้านล่าง ถัดมาปุ่มสีแดงปุ่มประเภทประกันนะคะ เปิดขึ้นมาจะเป็นการเลือกวันคุ้มครองค่ะ วันคุ้มครองนี้นะคะ สามารถ confirm กับลูกค้าหรือดูจากเอกสารกรมธรรม์ของลูกค้าได้ค่ะ ส่วนนี้สำคัญนะคะ ต้องใส่ให้ถูกต้องเนื่องจากจะมีผลกับการติดตามเตือนต่ออายุค่ะ สังเกตช่องสีแดงนะคะ คือขอข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ช่องเอกสารนะคะ เราจะทำการเลือกแบบเล่ม เสร็จแล้วตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้อง เลื่อนเมาส์มาด้านล่าง จากนั้นคลิกปุ่มสร้างสีแดงด้านล่างได้เลย ระบบจะแสดงรูปแบบการชำระเงินสามแบบด้วยกัน เราจะทำการเลือกชำระแบบแบ่งจ่ายค่ะ คลิกปุ่มแบ่งจ่ายได้เลย จากนั้นคลิกปุ่มชำระเงินด้านล่าง ระบบจะแสดงหน้าชำระเงิน เราสามารถบันทึกการชำระเงินได้เลย กรณีที่เป็นงานตัวแทนที่มีการให้ค่าคอมมิชชั่นตัวแทน ระบบจะคำนวณค่าคอมมิชชั่นให้ค่ะ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ